อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ รอบนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิม เช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วรอบนี้ขอจัดอีกสักรอบนะ ก็สาวถ้ำเห็นเมื่อกี้อยากเล่นเหมือนกันสาวถ้ำ อ่ะเดี๋ยวดูกลุ่มว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในกลุ่มนะผมเปิดให้ดูแล้ว อืม อย่างที่บอกไปมันก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะมีสาวถ้ำเมื่อกี้จัดไอ้นี่ไปละ มาจ้องนะ ตอนนี้ขอจัดสาวถ้ำแล้วกัน แต่ว่ามันเลยเวลามาแล้วแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไรครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มพี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ น้องถ้ำนะ จัดที่ทุน ห้าร้อยบาท อีกสักรอบ ก็มันเลยเวลามานิดหน่อยนะเมื่อนะ ประมาณบ่ายโมงกว่า ไปครับ เบ็ดหกนะที่ผมเริ่ม มีสองเกมที่ผมอยากจัดในวันนี้ว่ายังไงเพื่อน รู้สึกว่ารู้สึกแบบ ความรู้สึกมันมาว่า <laughs> มันต้องปังอ่ะ เออ เพราะว่า อู้ มาดิ ฟรีแรก ช่วงก่อนหน้านี้ผมรู้สึกผม เล่นไม่ค่อยโอเคนะ การจ่ายการอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยแตกสำหรับผม แต่รอบนี้ถ้า โอเคก็คือโอเคนะ เมื่อเราเล่นไปเกมนึงแล้วมันรู้สึกแบบ กระชุ่มกระชวย ก็อยากจะจัดซ้ำอีกสักเกมหนึ่งนะ ไปครับ โอเคสวยเคครับ โอ้โห อือหือ เอาสิ ผักเขียวเพื่อน มาดิวายเชื่อม สิบครับ อื้อหือ ภาวนานะ <laughs> เอ้ย อื้อหือ เข้าเองอันนี้เราไม่ได้ซื้อเนาะ ไปครับ ถือว่าดีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ก็ พอได้กำไรนิดหน่อยไป ขอจัดเบ็ดเจ็ดนะ ขอไล่เบ็ดไปดูก่อน สามสิบอเปิดไปนะ อุ้ย ยังไงล่ะ เฮ้ย นึกว่าจะเข้า ไปครับ เทอร์โบไปเลย สวย ยังไงล่ะ ฟรีเกมครับ ฟรีเกมครับ scatter ยังไง สวย <laughs> มันคงไม่ได้มาแบบปุ้มบ้ามอะไรไวขนาดนั้น ยังไง อือหือ โอเคครับ สวย เม็ดนี้ หน้าทองดิ สวยครับ สองร้อยสิบเจ็ดเพื่อน อือทำไมมันสวยอย่างนี้ แตกนอกอะ ช่วงนี้แตกนอกดี โอเคครับ อือหือ ยังไงสิบช่องแรก มาดิสวย โอ้โห เจนะ อือหือ ยังไงต่อ โอ้ยเงียบ ยังไงล่ะครับ เฮ้ย เคครับ สวย โอเคได้ เอครับ บาส ลงผิดช่องนะ ผักเขียว บาส อ่ะ ไปกันต่อครับ เบ็ดสิบ มาดีหน้าม่วง โอเคได้ เคได้ สวยครับ สิบครับ อืม มาดี มาดีหน้าแดงหน้าทองครับ อือหือ เฮ้ย เอครับสวย ห้าร้อย อุ้ย ปีป่ะ เอ้ย โอเค ปีนี้ลงเองอีกแล้วและแต่แตกนอกมาห้าร้อยเจ็ดสิบเลยนะ ได้อยู่ไหวอยู่มาดิ ไปครับ ถ้าถึงสองพันผมพอเลยนะเพื่อน อุ้ยสวยครับ อุ้ยแตกในไหม โอเคครับ อืมผักเขียว ยังไง scatter เฮ้ย อื้อหือ มาดี ยังไง สวยครับ เม็ดนี้แปดร้อยเฮ้ย เฮ้ย จบปีนี้พอ ทุนห้าร้อยเอง มาดิครับ แตกในนะครับ แตกในนะครับ อย่านะ อย่านะ วันนี้น้องมาดีนะเพื่อน โอ้ย ไหวอยู่ สวยครับ ผักเขียว มานี่ครับ เฮ้ย โอเคครับ อื้อหือ จบเจ้า กำไรสองพัน ยังไง โอเค สุดท้าย คูณสิบหกนะ รอบนี้ มา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท จบเจ้านะ จบเจ้า พอแล้ว กำไรสองพันสองร้อย ทุนมาห้าร้อย แค่นี้พอ ก็คือวันนี้ยังไม่ได้ซื้อฟรีเลยนะ เออ ถือว่าดี เออ ดีจัดๆนะ โอเค สำหรับรอบนี้ผมกำไรพองามนะ พอได้พอถอนเนาะ โอเค พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ